SUPERSTAR IDOL AWARDS สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซูเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ รางวัล SUPERSTAR BEST ACTRESS สองพันยี่สิบห้า G หนึ่ง ญาญ่า-อุรัสยา เสปอร์บันด์ จากละคร หนึ่งในร้อย ช่อง สาม HD G สอง ใหม่-ดาวิกา โฮร์เน่ จากซีรีส์ แม่หยัว ช่องวัน สามสิบเอ็ด G สาม มุกดา นรินทร์รักษ์ จากละคร ไฟน้ำค้าง ช่อง เจ็ด HD G สี่ แมท-ภีรนีย์ คงไทย จากละคร หวานรักต้องห้าม ช่อง สาม HD G ห้า ใบเฟิร์น-พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ จากละคร ทองประกายแสด ช่องวัน สามสิบเอ็ด G หก ญดา-นริลญา กุลมงคลเพชร จากละคร ขวัญฤทัย ช่อง สาม HD G เจ็ด แอฟ-ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ จากละคร สงครามสมรส ช่องวัน สามสิบเอ็ด สำหรับวิธีการโหวตรางวัล SUPERSTAR IDOL AWARDS สองพันยี่สิบห้า วิธีที่ หนึ่ง โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความมาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด ครั้งละ หก บาท โหวตได้ หนึ่ง คะแนน หมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ สิบ คะแนน วิธีที่ สอง โหวตผ่านระบบออนไลน์ สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และวิธีที่ สาม โหวตผ่านคูปอง Big Vote คูปอง หนึ่ง ใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook มายาทีวี ใครจะเป็นซูเปอร์สตาร์ไอดอลแห่งปี คุณคือผู้ตัดสิน ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซูเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ โหวตพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด